วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับการทอดหมี่ให้กรอบนะคะและฟูนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือใส่น้ำมันให้ท่วมก็สะดวกใช้เป็นหม้อแบบนี้นะก็ว่ามันสะดวกดีนะคะกว่ากระทะเนาะเวลาที่เราตั้งเสร็จแล้วเราให้เรา test โดยการใส่เส้นไปนิดนึงก่อนแบบนี้นะคะ ถ้ามันลอยขึ้นมาแล้วฟูอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ นะคะ แต่ถ้ามันจมอยู่แปลว่ามันยังไม่ร้อนนะทุกคนก็อย่าพึ่งนะคะ ทีนี้พอมันได้ที่แล้วเราก็เดี๋ยวมาดูอันนี้หมี่เห็นไหมมันเป็นก้อนแบบนี้ให้เรายีก่อนนะคะ ยีให้มันเกาะตัวสลัดแป้งออกให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ แต่บางทีก็รีบๆก็ไม่ค่อยได้สะบัดเยอะหรอกแต่ทีนี้แป้งก็จะไปกองอยู่ตรงก้นหม้อนะแล้วเราก็เอามาใส่นี่ค่ะ เห็นนะ เนี่ยมันต้องขึ้นฟูแบบนี้เลย ถ้าแบบนี้คือใช้ได้ มันจะฟูนะคะ เราก็ทอดจนมันเหลืองทองนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นนะคะเราก็พลิกด้าน นิดนึงอย่างเงี้ยคือพอใช้ได้แล้วนะคะ คือจะบอกว่าถ้าเป็นหม้อแรกอ่ะมันจะยังจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะยังดูฟูไม่เยอะเท่ากับอันที่สองเดี๋ยวพี่ทอดอันที่สองให้ดูนะก็ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพื่อให้ตัวแป้งเขาสามารถขยายตัวและพองตัวได้ แบบนี้ไม่งั้นมันจะเต็มหม้อเกินไป อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราใช้ไฟอ๋อแล้วลืมบอกต้องใช้ไฟแรงๆด้วยนะคะ ใช้ไฟแรงเพื่อที่เหมือนให้ขึ้นปุ๊บมันฟูขึ้นมาได้เลย เขาจะพอง แต่ถ้าใช้ไฟอ่อนนะคะ มันจะไม่พองนะคะ แนะนำให้ใช้ไฟแรงนะ แล้วมันก็จะได้ทำได้เร็วๆด้วยเราก็จะได้หมี่เหลืองทองอร่ามแบบนี้นะคะ
นี่นะคะ
กรอบมากแบบนี้นะคะ จะกรอบเลยนะ ค่อนข้างกรอบเลยค่ะ แบบนี้ แนะนำให้ใช้เส้นใหม่นะคะ จะทำให้แป้งหมี่ของเรานะคะ ฟูกรอบนะ ถ้าแป้งเก่ามันจะไม่ค่อยฟูนะทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเราก็เอาไปใช้ได้เลยจ้า